<laughs> พี่น้องที่เคารพครับ เจอกัน รอบไหนแล้วเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาจนถึงนี่ก็ เป็นหนังก็ฉายรอบสามไม่รู้จะฉายเรื่องเดิมหรือเปล่าเนี่ย เป็นหนังก็ผู้ชมคนเดิม คนฉายคนเดิม แต่มีเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟัง นี่ พอเจอแดด ทำให้ผิวเราเสียขึ้นเยอะ เจอแดดแล้ว พอเจอแดดร้อนๆ มาเอาน้ำเย็นล้างหน้า เรียบร้อยเลย เวลาลอกแล้วลอกไม่ตรงกันด้วยนะ ด้านหนึ่งลอกด้านหนึ่งกำลังจะลอกเนี่ยมันแสบมากนะ พี่น้องครับ พอเรามาที่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้แค่ ปฏิบัติการไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย พี่น้องมาพร้อมกันแบบ แบบมีการนัดหมาย มาปฏิบัติการร่วมกันแบบมีนัดหมาย ลงไปแค่ยื่นหนังสือเพราะอยู่ที่นี่บนฟุตบาทมันก็แน่นมันก็เต็ม ลงไปไม่กี่ชั่วโมงจาก สิบโมงเช้าเสร็จประมาณ เกือบเที่ยงใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ปฏิบัติการไม่ถึงสองชั่วโมงทำให้แพทองธารชินวัตร บุตรสาวของบุคคลที่เสือกทุกเรื่อง แต่พอเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกลับหัวหดอยู่ในกระดอง พอไปหาเสียงประกาศว่าผมจะเสือกทุกเรื่อง ตั้งตัวเองเสือกทุกเรื่อง ชี้นู่นชี้นี่จะแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้อง เหนืออำนาจรัฐ สั่งการอยู่เหนือนายกรัฐมนตรี แต่พอบอก เขาจะอภิปรายพาดพิงว่าคุณเป็นคนสั่งการเหนือรัฐเพราะตอนคุณไปหาเสียงคุณก็สั่งการผ่านเวทีหาเสียงอบจ พอเขาจะบอกว่าคุณนั่นแหละสั่งการ ผมเป็นคนนอก คุณพ่อเป็นคนนอก ถ้าคุณพ่อเป็นคนนอกจะให้คุณพ่อมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวก็ต้องเชิญคุณพ่อไปเป็นดาราฮอลลีวูดก่อน แค่นี้ไม่ได้เป็นดาราฮอลลีวูดก็แสดงละครมาทั้งชาติแล้วคุณทักษิณชินวัตร แพทองธารให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์บอกว่า เรื่องคาสิโนที่ต้องเข้าครม.คาสิโนที่มีความจำเป็นต้องเข้าครม.นั้น ขณะนี้ขอชะลอไว้ก่อนยังไม่พร้อมเข้าครม.เห็นไหมล่ะ เป็นอิทธิพลของพี่น้องประชาชนที่มาที่ทำเนียบรัฐบาลนะ ถ้าสมมุติว่าพี่น้องไม่มากันเลย พี่น้องอยู่เฉยๆ เรื่องทุกเรื่องที่เขาเตรียมพร้อมในการเข้าครม.เขาก็เข้าเป็นวาระปกติใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ อุ๊งอิ๊งบอกไม่พร้อมที่จะเข้าครม.ก่อนหน้านี้อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องกฎหมายบอกว่ามีความพร้อมแล้วที่จะเข้าครม.และเร่งรัดเป็นนโยบายเร่งด่วน แต่พอเจอพี่น้องประชาชนเดินทางมาที่ทำเนียบ นี่เจอแค่สองดำนะ ดำจตุพรกับดำพิชิต <laughs> พอมาที่ทำเนียบ แพทองธารรีบถอย บอกยังไม่มีความพร้อม ยังไม่มีความพร้อมในตอนนี้แต่เขาไม่ได้ถอยเต็มที่ไง เขาบอกว่า ต้องถอยออกมาเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องยังไม่เข้าใจเรื่องคาสิโนยังไม่เข้าใจเรื่อง Entertainment Complex สรุปว่าพี่น้องไม่เข้าใจ รัฐบาลหรือรัฐบาลไม่เข้าใจประชาชนกันแน่ ต้องถอยมาก่อนเพื่อทำความเข้าใจ ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเรื่องคาสิโนการทำความเข้าใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากรัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ เขาเข้าใจกันทั้งประเทศจนเขาออกมาคัดค้านกันทั้งประเทศแล้วคุณแพทองธารชินวัตร นักข่าวก็ถาม นี่อยากให้รางวัลนักข่าว นักข่าวก็ถามว่าท่านนายก ท่านจะฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่มาคัดค้านที่มาชุมนุมอยู่ข้างทำเนียบไหม แพทองธารเนี่ย แกเป็นนักรอบรู้ สงสัยเพิ่งได้รับรายงานผ่าน ไอแพด แพทองธารก็บอกว่าเห็นว่าพี่น้องมาชุมนุมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เห็นว่าพี่น้องมาชุมนุมตั้งแต่เมื่อวาน สงสัยต้องประชิดทำเนียบกันอีกรอบนะ มากี่วันกันแล้วพี่น้องครับ มาตั้งแต่วันที่สองมีนา วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาสิบกว่าวันสิบวันใช่ไหมครับพี่น้องครับ แพทองธารบอก เห็นว่าพี่น้องมาชุมนุมตั้งแต่เมื่อวาน คือแกไม่ได้เอาลูกมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าทำเนียบ แล้วมันมีตู้คอนเทนเนอร์ที่ตำรวจเอามาขวางกั้นเนี่ยทำให้แกมองไม่เห็นพี่น้องประชาชน สงสัยต้องสื่อความ ไปยังรัฐบาลกันอีกรอบหนึ่งว่า อยากกันนั้นเลย วันอังคารที่สิบแปดจะมาเยอะกว่านี้อีก มาเยอะและมาเยอะดูซิว่ารัฐบาลจะไปต่ออย่างไร ผมก็สงสารคุณแพทองธารโตมาไม่เคยเห็นการชุมนุมของพี่น้องประชาชน ไม่เคยเจอการไล่ของพี่น้องประชาชน พอเห็นพี่น้องมาอยู่ข้างทำเนียบตกใจรีบแตะเบรกคาสิโนทันที ด้วยความตกใจแกเป็นลูกคุณหนู เกิดมาไม่เคยทุกข์ยากไม่เคยตกระกำลำบากเกิดมาบนกองเงินกองทอง กองอะไรด้วยก็ไม่รู้ ซึ่งพ่อไม่เคยรับผิดชอบและทิ้งภาระให้ลูกตลอดเวลาเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นลูกรัก แต่พอจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรีบผลักลูกทิ้งไปเลย วันนี้คุณแพทองธารไปฟังกุนซือด้านการเมืองอย่างภูมิธรรมเวชยชัยมากเกินไป คือคุณภูมิธรรมก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้ว แต่มีความมั่นใจว่าสามารถจัดการเสียงในรัฐบาลได้ พี่น้องครับ วันนี้ไม่ใช่แค่เรา ต้องเรียนบอกพี่น้องว่าศึกใน รัฐบาลศึกในพรรคร่วมก็หนัก ข้างถนนก็หนัก มันทำให้เพื่อไทยโดดเดี่ยว ในพรรคร่วมในรัฐบาลข่าวว่ารอยร้าวที่แตกกันเยอะ มันไม่ใช่ร้าวธรรมดา มันรอแค่มันจะแตกออกเมื่อไหร่ออกเป็นเสี่ยงๆเท่านั้น เมื่อเพื่อไทยถูกโดดเดี่ยว เกมในสภา เกมในคณะรัฐมนตรีถูกโดดเดี่ยว อุ๊งอิ๊งแพทองธารซึ่งเป็นนายกคลอดก่อนกำหนดก็เลยมีสิทธิ์ที่จะไปก่อนกำหนดเช่นเดียวกัน วันนี้กูรูทั้งหลาย ไม่มีใครเชื่อว่าแพทองธารจะอยู่ครบเทอม เทอมหนึ่งมีสี่ปี ผ่านมาแล้วสองปีที่บวก เศรษฐาทวีสินไปด้วยเนี่ย เหลือเวลาอีกสองปี เขาเลยเร่งรัดในการที่ต้องหาเสียงกับคนรุ่นใหม่ หาเสียงกับคนรุ่นใหม่ด้วยกันแจกเงินดิจิตอล อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี เมื่อวานบอกว่าแจกเงิน คนรุ่นใหม่อายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีเพื่อให้คนรุ่นใหม่นำไปจ่ายค่าไฟ นำไปจ่ายค่าเทอม นำไปจ่ายค่าหอ เนื่องจากคนรุ่นนี้เป็นวัยเรียนที่ต้องใช้เงินเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ เลยแจก หนึ่งหมื่น บาทเอาไปจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าไฟจ่ายค่าหอ หนึ่งหมื่น บาทรักษาทุกโรคเลยหรือไงเนี่ย จ่ายได้เยอะเหลือเกินน่ะในวันเดียวน่ะ เมื่อวานบอกแบบนี้ วันนี้บอกว่าอะไร วันนี้บอกว่าไอ้ที่จะให้ไปจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าหอ จ่ายค่าเราเรียนจ่ายค่าไฟนั้นใช้ไม่ได้ จ่ายไม่ได้ เอ้า เมื่อวานได้วันนี้ไม่ได้อนาคตยังไม่รู้เลย มันเป็นรัฐบาล ล้มละลายทางความน่าเชื่อถือไหมพี่น้องครับ เมื่อวานคุณหาเสียงบอกเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย ให้เหตุผลนั่งแถลงอย่างดี นำแถลงโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซ้ายขวาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจกเงินหนึ่งหมื่นเฟสสามเพื่อให้คนรุ่นใหม่เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมได้ จ่ายค่าน้ำได้จ่ายค่าไฟได้ แถลงอย่างเป็นทางการ วันนี้กลับมาบอกว่าไอ้ที่บอกว่าให้จ่ายค่าเทอมจ่ายค่า หอจ่ายค่าไฟจ่ายไม่ได้แล้ว สรุปแล้วหนึ่งหมื่นบาทแจกเพื่ออะไรแจกเพื่อเป็นการถือเสียงข้างหน้าใช่ไม่ใช่ ไหนบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไง พายุหมุนรอบที่สี่นี่ก็จะพายุหมุนกันอีกรอบ ไม่รู้โลกหมุนหรือว่าอะไรกันแน่ บอกจะแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมค่านู่นค่านี่สุดท้ายไม่มีแผนรองรับ มันเป็นเหมือนแผนในการซื้อเสียงข้างหน้า ซื้อเสียงล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ใช้เงินหลวงเพื่อซื้อซื้อเสียงหาเสียงกับคนรุ่นใหม่อะ กูรู้เขาเลยบอกว่า ลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ย ฟันธงและทำนายไปได้ว่า รัฐบาลอาจอยู่ไม่ครบเทอมแพทองธารอาจจะไปก่อนสี่ปีครับพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญนะ มันอาจจะไปก่อนหน้านี้ด้วย อาจจะไม่ครบเทอมจริงๆสายข่าวรายมารายงานมาว่า นี่สายข่าวเยอะเหลือเกินเนี่ยผมเนี่ย สงสัยเนี่ยอาจารย์กบเขาเป็นหน่วยข่าวแกงผมก็เป็นหน่วยข่าวกรองเช่นเดียวกันนะ สายข่าวรายงานมาว่าที่ศาลบริเวณข้างอาคารสนามหลวง ศาลที่อยู่ติดสนามหลวงนี่ เตรียมที่จะประชุมใหญ่ เพื่อ มีมติว่าจะรับไต่สวนกรณีที่ทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำจริงหรือไม่จริง สายข่าวรายงานมาว่าภายในเดือนนี้ก็จะมีมติเช่นเดียวกันถ้าไต่สวนแล้วชี้ว่าที่ศาลมีคำสั่งให้ทักษิณไปติดคุก ที่พระบรมราชโองการ มีคำสั่งว่าทักษิณต้องติดคุกเด็ดขาดหนึ่งปีทักษิณไม่ได้ติดคุกเลยก็จะเป็นเหตุให้นำตัวนักโทษที่ชื่อทักษิณชินวัตรกลับสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ภาวนาในใจ กรุณาอย่าไปอยู่ห้องที่ห้าสิบที่แดนห้าแล้วกัน กรุณาอย่านำตัวคุณทักษิณไปอยู่ห้องที่ห้าสิบ เพราะห้องนั้นเป็นห้องของ พันตำรวจเอกพันตำรวจโทอย่างทักษิณไม่ควรไปอยู่ เผลอๆแกอยากอยากไปอยู่ที่ห้องนั้นเหมือนกันนะ พอพูดถึงเรื่องนี้ก็เคยพูดกับพี่น้องไป กล้องเรือนจำทำไมมันจับได้แต่เรื่องของกรณีผู้กำกับโจ้ แต่สารวัตรเฉลิมขออภัยสารวัตรทักษิณทำไมจับไม่ได้ กล้องเสียอยู่ตลอดเวลาเลย กล้องทุกที่ทุกสถานที่ที่ทักษิณอยู่เสียตลอดเวลา วันนี้คุณทวีสอดส่องพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยศเดียวกันกับพันตำรวจเอกโจ้เนี่ย คุณทวีสอดส่องบอกว่า ขอให้ยืนยันได้ ยืนยันกับญาติผู้เสียชีวิตว่า ขอยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไทย คุณทวีสอดส่องที่เคารพ นิดเดียว จนเหลือจะไม่เคารพแล้วเนี่ย คุณทวีสอดส่องทำไมคุณกล้าพูด คุณบอกว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไทยทวีสอดส่องลองหันกลับไปดูว่ากรณีของทักษิณนั้นไม่ใช่อยู่เหนือกฎหมายมันฉีกกฎหมายทั้งประเทศ แล้วมันเกิดขึ้นในยุคที่คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเช่นเดียวกัน ดังนั้น วันนี้อย่างที่เรียนพี่น้องไปหลายรอบ กระบวนการยุติธรรมของเราถูกบังคับใช้ กระบวนการบังคับโทษ โดยกระทรวงยุติธรรมกลายเป็นกระทรวงยุติธรรมสีเทาไปแล้วครับพี่น้องครับ จะอภิปรายไม่ไว้วางใจจะกี่วันหรือไม่กี่วันก็แล้วแต่ วันนี้ความเข้มข้นของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้อยู่ที่สภา ความเข้มข้น เนื้อหา การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้อยู่ที่สภาแต่มันอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ แล้วความเข้มข้นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคนที่จะมาเติมการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์มันจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆ ในสภาห้ามพูดถึงทักษิณแต่สภาประชาชนสะพานชมัยมรุเชษฐ์ด่าทักษิณได้ทุกวัน เพราะที่นี่มีมติร่วมกันว่าไอ้การเมืองที่คอยชักใยการเมืองที่คอยครอบงำสั่งการนโยบายที่เป็นนโยบายหายนะของประเทศนั้นมาจากทักษิณชินวัตร ดังนั้นที่นี่ จึงขอมือพี่น้อง ลงมติล่วงหน้าไม่ไว้วางใจทักษิณชินวัตรล่วงหน้าไว้เลย ถ้ามือไม่พอก็ยกตีนขึ้นมาด้วยก็ได้ ยกให้ทักษิณไม่ใช่ให้ผู้ปราศัยบนเวที <laughs> พี่น้องครับ เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่แซมดิน ก็นั่งไล่กันมาเนี่ย ทำไมทักษิณเขาเจอวิบากกรรมแบบนี้ พูดแล้วเหมือนน่าสงสารนะ หนีออกไปต่างประเทศสิบเจ็ดปี ก็อ้างว่าถูกส่งไปศึกษาดูงาน กลับมาประเทศบอกจะมาติดคุก ก็บอกว่ากว่าจะเข้าถึงเมืองไทยได้กลับไปที่บ้านจันทร์สองล่าได้เครื่องบินผมบินช้าหน่อยบินมาเมืองไทยตั้งหกเดือนต้องไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ใครใช้คุณไปคุณทักษิณ วิบากกรรมของทักษิณนะ ที่มีรัฐบาลนอมินีพี่น้องลองไล่ดู เริ่มตั้งแต่ คุณสมัครสุนทรเวช คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตามมาด้วยคุณเศรษฐาทวีสิน สามสี่นายกที่ไล่มาเป็นนอมินีคุณ ทักษิณชินวัตรล้วนไปไม่ดีทั้งสิ้น ไหนลองมองดูซิใครเป็นนายกที่ไปดีบ้าง คุณสมัครสุนทรเวช กินไปบ่นไปแล้วก็หยุดทำงานไปโดยปริยาย คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็เรียบร้อยโรงเรียนสมชายวงศ์สวัสดิ์ คุณแพทองธารในขณะที่เอาอยู่ก็เอาอยู่ไม่ได้จริงๆสุดท้าย เออคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย <laughs> คุณยิ่งลักษณ์ในขณะที่เอาอยู่ก็เอาอยู่ไม่อยู่จริง ก็หนีไปเหมือนกันใช่ไม่ใช่ ไหนบอกจะมาเดือนเมษาไง เดือนเมษาเป็นเดือนที่ต้องเล่นสงกรานต์สาดน้ำกัน ก็รอดูว่าซอฟต์พาวเวอร์ปีนี้จะประกาศในพื้นที่ไหน รอดูว่านักท่องเที่ยวเมืองจีนคนเดิมจะกลับมาซ้ำรอยอีกหรือไม่ จะกลับมาแก้ตัวซอฟต์พาวเวอร์ ประเทศไทยประกาศซอฟต์พาวเวอร์เปียกทั้งเดือนเดือนเมษานายกไปเที่ยวญี่ปุ่น ปีนี้ก็ลองดูว่า ซอฟต์พาวเวอร์เดือนเมษา แพทองธารจะอยู่ถึงเดือนเมษาหรือไม่ สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ย มีเจ้าภาพ ในการเตรียมร่างในการยื่นเอาผิดจริยธรรมร้ายแรงนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรเรียบร้อย นั่งประชุมกันในวันประชุมคณะบิ๊กเนมทั้งหลายเขาก็บอกว่า มีกูรูด้านกฎหมายมาหลายท่าน รวมทั้งอดีตสวที่ยื่นเสนอชื่อถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินนั่นแหละ ก็มากันหลายคนเขาก็บอกว่ามันมีช่องที่จะสามารถทำได้เดี๋ยวไปยกร่างกันมาถ้าไม่มีคนยื่นเดี๋ยวคปท.เป็นเจ้าภาพให้ก็ได้ไม่ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น ทักษิณเขาบอกว่าถ้ายื่นแล้ว ก็เตรียมรับการตอบรับเหมือนกัน ก็มีความยินดีอย่างยิ่ง ผมอยากให้ทักษิณเดินหน้าคดีเหมือนที่คุณทักษิณไปยื่นฟ้องคุณโอม จำได้ไหม ทักษิณไปยื่นฟ้องคุณโอมบอกว่า คุณโอมหมิ่นประมาทว่าป่วยเท็จ แต่ในการยื่นฟ้องบอกว่า ในขณะที่ทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ได้เลื่อนโทรศัพท์ดูข้อมูลข่าวสารและพบว่าคุณโอมนั้น ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณทักษิณป่วยเท็จ เขียนสำนวนเหมือนสารภาพเอง หนึ่งคือคุณเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาด ผู้ต้องขังเด็ดขาดโรงพยาบาลตำรวจเสมือนเรือนจำเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ คุณเอาโทรศัพท์มาจากไหน คุณเป็นนักโทษที่ต้องขังแต่คุณบอกว่าคุณนอนอยู่บนเตียงแล้วดูโทรศัพท์ไปเห็นข้อความทางโซเชียล เขียนไปเขียนมารัดคอตัวเองไง มันเป็นวัวพันหลัก สองคือ ผมนอนอยู่แล้วก็ไถโทรศัพท์ไป ก็ไหนบอกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยไง ดนุพรปุณกันบอกว่าแขนหัก เออขออภัยดนุพรปุณกันบอกเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยต้องทำการรักษาเป็นเวลาหนึ่งปี คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอนนั้นบอกว่าผมเห็นกับตาว่าท่านทักษิณแขนหัก สงสัยไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเพื่อไทยเขามีกี่ไลน์กันนะ คนหนึ่งบอกเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยอีกคนหนึ่งบอกแขนหักผมเห็นกับตาว่าคุณทักษิณแขนหัก สรุปสุดท้ายเชื่ออะไรพรรคเพื่อไทยได้บ้างเนี่ย โกหกแม้กระทั่งเงาตัวเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ สงสัยพูดจริงตอนเดียวตอนแนะนำชื่อตัวเองอะ นอกนั้นโกหกตั้งแต่พอสิ้นรายงานตัวแนะนำชื่อตัวเองโกหกทั้งสิ้นเลย ดังนั้น เมื่อวานผมบอกว่าวันนี้มันจะเดินไปสู่กระบวนการที่เกิดรัฐล้มเหลวครั้งใหญ่ บนหายนะ สี่ห้า ข้อทั้งเรื่องนิติรัฐนิติธรรมที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่อง พยายามบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แต่หลักฐานเชิงประจักษ์เห็นได้ชัดเจนว่าคุณทักษิณชินวัตรไม่ใช่แค่อยู่เหนือกฎหมายแต่ทำลายแม้กระทั่งหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศไทยซึ่งรัฐบาลไม่สามารถบังคับให้เกิดความเท่าเทียมได้ เมื่อรัฐบาลไม่สามารถบังคับให้เกิดความเท่าเทียมด้านกฎหมายก็เข้าสู่ failed state หรือว่ารัฐล้มเหลวใช่ไม่ใช่ ดังนั้นภาวะวิกฤตทางการเมืองจะมาเร็วกว่ากำหนดนี่ขนาดพี่น้องมากันแค่นี้นะ นี่ขนาดพี่น้องยังไม่ได้ชกเต็มที่ ถือว่ายังออกแรงไม่ถึงครึ่ง ตอนแรกว่าจะอยู่ตั้งแต่สิบโมงเช้ายันบ่ายสามโมง แต่กลัวพี่น้องผิวเสียก็เลยต้องให้เข้ามาพักกันที่นี่ก่อน ผมนี่ไม่ห่วงตัวเองหรอกผิวผมดีอยู่แล้ว หน้านวลผ่องขนาดนี้ ตอนนี้ส่องกระจกแล้วตกใจตัวเองก็มีแล้วนะ ไอเดินผ่านกระจกแป๊บๆนี่เอ้าใครมาเดินหลังเราวะเนี่ยเห็นเงามืดๆอยู่ ไม่ใช่มันตกใจตัวเองอะ อังคารที่สิบแปด เรานัดหมายกันอีกครับ พี่น้องก็มาเหมือนที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเห็นพี่น้องมาชุมนุมตั้งแต่เมื่อวาน ความหมายคือว่าเราก็มาตั้งแต่วันจันทร์ มานอนพักค้างกันตั้งแต่วันจันทร์มาเฝ้าดูว่า แพทองธารชินวัตรจะกล้านำเรื่องนี้เข้าครม.ในวันที่สิบแปดนี้หรือไม่ วันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะเบื้องต้นของพี่น้องประชาชน นี่ก็อย่างที่บอกครับ สะสมชัยชนะไปเรื่อยๆวันนี้การเคลื่อนไหวการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องชนะรวดเดียวชนะใหญ่ มันต้องสะสมชัยชนะเพราะอะไร เพราะทักษิณเขาเล่นทุกเม็ดจำได้ไหม เขากลับมาครั้งนี้เขาทำทุกอย่าง ทำทุกนโยบายทำทุกเรื่อง เราก็สกัดทุกเรื่องเช่นเดียวกันคปท.กลายเป็นผู้รับเหมาทางการเมืองไปแล้ว นึกอะไรไม่ออกขอให้บอกคปท.ก็แล้วกันนะ แบงค์ชาติเราก็จะไป ไปที่ไหนเราก็ไปตราบใดที่มีการแทรกแซงทั้งกระบวนการยุติธรรมและการเมืองอยู่แบบนี้คปท.กองทัพธรรมสปปส.ก็จะไม่ปล่อยไว้เช่นเดียวกัน เรามีเวลาพักอยู่ แต่อย่าพักเต็มที่กันเลย ถือว่าพักแบบอุ่นเครื่องนะ วันนี้ ทำงานกันเต็มที่ตากแดดกันแล้ว พุธพฤหัส ใคร ใครที่ไม่พร้อมอยากกลับบ้านพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่วันศุกร์มาระดมพลกันใหม่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ระดมพลกันใหม่วันจันทร์หน้าที่สิบเจ็ดก็เป็นวันศุกร์ดิบอีกวันวันอังคารที่สิบแปดก็เป็นวันเผาจริงอีกวันครับพี่น้องครับ มาแค่นี้ทำให้รัฐบาลตกใจได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จ พอเราเริ่มมาตำรวจเขาก็ตกใจก็กั้นพื้นที่ก็เป็นธรรมดา เขาก็คิดว่าพวกเรานี่ เจอตำรวจแล้วจะกลัว ก็อย่างที่พี่ตู่จตุพรบอกตำรวจแค่นี้ไม่ขนามือพวกเราหรอกครับ แก๊สน้ำตาก็เจอมาแล้ว กระสุนก็เจอมาแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็เจอมาแล้ว เจอมาทุกอย่างแล้ว ไม่เจออยู่อย่างเดียวตอนนี้ไม่เจอคนชื่อแพทองธารชินวัตร น้องที่อยู่ทำเนียบมาบอกว่า พอผมรายงานพี่ไปแล้วพี่ไปพูดบนเวทีผมเกือบซวยครับพี่ เพราะว่าพี่ไปพูดเรียนรุ่นเดียวกันกับผม มันมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในทำเนียบเพียงคนเดียวที่ไปเรียน ดำน้ำกับผมรุ่นเดียวกันไง เผลอตัวไปแต่เขารู้ตัวไปแล้วแหละแต่ไม่เป็นไร ถือว่า ทำดีเพื่อพี่น้องประชาชนก็แล้วกัน วันนี้ก็จะสบายสบายกันนิดหนึ่งพี่น้องครับพรุ่งนี้ใครว่างก็มามาเติมกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเติมพลังกันให้เต็มที่เหมือนเดิมวันจันทร์ศุกร์ดิบก็มาอีกวันอังคารที่สิบแปดก็มาอีกแล้วมาอีกมาอีกมาอีกจนกว่าจะได้รับชัยชนะครับพี่น้องครับพบกันพรุ่งนี้ครับขอบพระคุณครับ